สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณริมทะเลสาบหลูกูหูนะครับ ทะเลสาบหลูกูหูนะครับด้านหลังนะฮะด้านด้านด้านหลังเนี่ยตรงนี้แหละเป็นทะเลสาบหลูกูหูนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นที่อยู่ของชนเผ่าชาวโมโซ นะครับซึ่งชนเผ่านี้ มีวัฒนธรรมแบบของทิเบตนะครับอยู่ที่ใกล้ๆกับเมืองลี่เจียงนะครับโดยที่นั่งรถจากเมืองลี่เจียงมาเนี่ยใช้เวลาประมาณ หกชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็คือชมบรรยากาศในรอบๆก่อนนะครับบรรยากาศตอนเช้าตรงนี้นิดหนึ่ง
พี่ใช้ไม่ได้เอ็กเอใช้ไม่ได้อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่นะก็คือทะเลสาบ ก็เรือลำเล็กๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรือที่ รับนักท่องเที่ยวนะครับ รับนักท่องเที่ยวไปเกาะจระเข้ก็คือเกาะที่มองเห็นอยู่กลางทะเลสาบ ก็แค่ขึ้นไปชมวิวนะฮะ อันนี้ก็คือบริเวณท่าเรือ แล้วก็ด้านหน้าทะเลสาบก็ เป็นร้านของฝากนะครับ อันนี้ก็คือคณะ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยนะฮะที่มาสำรวจทะเลสาบ นะครับก็ได้รับการ เชิญชวนจากการท่องเที่ยวของประเทศจีนกันมานะครับตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับของทะเลสาบนะฮะ ถ้าอยากจะมาชมบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็ขอขอแนะนำในวันที่มีแดดจัดๆน้ำจะใสมาก นะครับก็สะท้อนกับ เมฆบนท้องฟ้าได้เลย ครับก็คือเป็นจุดชมวิวของทะเลสาบอีกจุดหนึ่งนะครับ
但是走下去再走上来太辛苦了。
眼睛要看我，不能说，知道吗？美女，那边站一下啊，美女站一下，我拍着照啊。
不是，就是
好，过来这边，头必须要看我，知道吧？头不要动啊，就就动就行了。一二三跳。
看出去，那就不干了。
手机。